สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่องของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลและเบอร์โทรศัพท์ต้องห้ามของคนเกิดปีฉลู นะครับผมปีฉลู ต้องบอกก่อนนะครับว่าปีฉลูเนี่ย เป็นปีที่ เป็นคนที่แบบเราเรียกพูดตรงๆเลยนะ ปีฉลูปีวัวเนี่ย มักจะ มีปัญหากับผู้ใหญ่ ได้ง่ายมากเพราะปาก เพราะอำนาจการแสดงอำนาจการแสดงความอหังการหรือความดื้อตัวเอง อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เบอร์นะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เบอร์มงคล เพราะฉะนั้นการดื้อการที่ไม่ยอมใครการที่มีปัญหากับคนอื่นง่าย แล้วก็เปิดรับอะไรยาก จึงมีปัญหากับผู้อื่น โดยเฉพาะถามว่าคนจะเจริญได้เพราะอะไรก็เพราะว่าเปิดรับความจริงคลิปเนี้ยคนเกิดปีฉลูอาจจะดูน้อยด้วยซ้ำ ก็ทำใจไว้แล้วแหละแต่เพราะผมพูดความจริงเพราะผมเป็นคนพูดความจริงผมไม่ชอบพูดโกหกก็เลยต้องมาทำคลิปนี้และอยากให้คนที่เปิดรับเนี่ยได้ดี นะครับผมเพราะฉะนั้นคนเกิดปีฉลูเนี่ยมักจะมีปัญหากับผู้ใหญ่มักจะมีปัญหากับญาติพี่น้องมักจะมีปัญหากับคนที่รักแต่ผมจะไม่ได้บอกว่ามีกันทุกคนถ้าคนไหนที่อยู่กับปีฉลูเราอยู่เป็น เช่นยอเก่งพูดจาหวานออเซาะอะไรยังไงก็อยู่ได้กับปีฉลูแต่อยู่ที่ว่าคนคนนั้นจะออเซาะแบบว่าอยากให้ปีฉลูได้ดีแบบมีลูกเล่นลูกทีลูกอาศัยแบบว่าออเซาะออเลาะฉอเลาะอะไรยังไงแบบเข้าหาเก่งแล้วอาจจะยื่นป้อนสิ่งดีๆให้เพื่อจะหวังให้ปีฉลูคนนั้นเนี่ยได้ดี ก็คือดวงถูกกันก็คือได้ดีนั่นเองแต่ถ้าเกิดคนไหนที่อยู่กับปีฉลูแล้วออซออเลาะฉอเลาะกับปีฉลูแล้วหวังสมบัติว่าไอ้นี่มันรวยเว้ยเฮ้ยไอ้นู่นมันมีอย่างงู้นเว้ยมีอย่างงู้นมันมีเกมเว้ยมันมีอะไรยังไงเว้ยมันมีเงินเว้ยนั่นน่ะปีฉลูเสร็จเต็มๆเลย เช่นสมัยก่อนมีคนเกิดปีฉลูทำไมผมพูดเรื่องเกมเพราะว่ามีคนเกิดปีฉลูที่เป็น เพื่อนรู้จักของผม มีเกมมีโอ้โห การ์ดยูกิโปเกมอนเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นมีเซนเซย่าด้วยนะโอ้เขามีของเล่นเต็มบ้านเกิดปีฉลูโดนหลอกครับเพราะว่าโดนออซอโดนอะไรยังไงมันเอาไปหมดเลยนะครับผมเพราะว่าแล้วโดนผู้หญิงหลอกด้วยแต่ว่า มียุคหนึ่งเขาเจอผู้หญิงที่ดีแต่เป็นคนตรง อันนี้ขอพูดตรงๆนะเป็นคนตรง ก็พูดตรงๆว่าโดน เขาไม่ถูกใจกับผู้หญิงคนนั้น ทั้งที่เขาหวังในทุกอย่างเพียงแต่เขาพูดไม่เป็น ก็นั่นแหละโดนเอาไปหมดเลย โดนผู้หญิงที่หลอกนั่นแหละ แต่ผู้หญิงที่ดีกลับเลิก แล้วเขาก็ไปได้คนใหม่ที่ดีกว่า นี่คือข้อเสียคนเกิดปีฉลู มีปัญหาเรื่องคู่ด้วย ปัญหาเรื่องกับเจ้านาย ปัญหาเรื่องกับคนต่างๆ แต่ข้อดีของปีฉลูคือมักไม่ค่อยอดอยากหรอก แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันจะมีเงินเข้ามาให้ปีฉลูใช้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็อย่างหนึ่งคือปีฉลูเนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างจะมีความสามารถสูง คือมองอะไรต่างๆ ทำอะไรต่างๆเนี่ยเก่งและขาด นี่คือลักษณะของปีฉลูเป็นคนเก่งนั่นเอง และเหนื่อย เพราะว่าต้องทำคนเดียว ต้องลุยคนเดียว เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เป็นเลขมงคล เบอร์โทรศัพท์มงคลของปีฉลู ผมจะบอกว่าเลขเนี่ยเป็นเลขตัวท้ายนะ ก็คือเลขสมมติว่าเลข 09462941 อะไรต่างๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในตัวเลขท้าย2เบอร์นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขมงคลของปีฉลูผมจะบอกสาเหตุด้วยว่าทำไมถึงต้องใช้ตัวเลขนี้ มันคือตัวเลข 4554 ตัวเลข 4554 เป็นตัวเลขที่พูดอะไรแล้วจะมีหลักการ เพราะเป็นตัวเลขดาวพุธกับดาวพฤหัส ถามว่าตัวเลขเนี่ย ถ้าเราไปดูกันในพวกซื้อขายเบอร์โทรศัพท์ ถ้ามีคู่2ตัวนี่คือคู่ธรรมะกับคู่ทางโลก เขาเรียกว่าทางธรรมและทางโลกเลข 45 นะครับผม เขาหากันแทบตายเลยตัวเลขเนี่ย ถ้าเกิดมีตัวเลขอื่นที่ดีด้วย เขาจะหากันในราคาสูงมาก ถามว่าตัวเลข 4554 เนี่ย มันดียังไง แล้วมันเหมาะกับปีฉลูตรงไหน เพราะ 4554 คือตัวเลขที่พูดอะไรแล้วคนจะให้ความเคารพนับถือตัวเลขของครูบาอาจารย์ แม้แต่ผมก็ยังใช้ตัวเลขนี้นะครับผม ตัวเลข 4554 นี้ในเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับผม แต่ว่าตัวเลข 4554 เนี่ย ถ้าใช้แล้วจะมีคนฟัง มีคนเคารพนับถือ มีคนแบบคล้ายๆเหมือนกับว่าพูดจาอะไรไปแล้วจะมีหลักการน่ะ แม้แต่ความพูดความคิดการกระทำจะมีหลักการเป็นที่น่าเคารพนับถือ แม้ต่อให้อันนี้เป็นความลับสุดยอดขอปิดไว้ก่อน ผมจะบอกว่า 4554 เนี่ย เป็นเลขที่คล้ายๆเหมือนกับว่าคุณไปที่ไหน แม้แต่คุณเป็น อันนี้ขอพูดเลยก็แล้วกัน แม้แต่คุณเป็นกุยนะ หรือคุณเป็นใครก็ตาม ไปที่ไหนเขาก็จะให้เคารพความเคารพนับถือคุณ อาจจะไม่ได้เคารพนับถือแบบว่าเป็นอาจารย์เพราะคุณไม่ได้แบบเป็นคนมีความรู้มาก่อน แต่อย่างน้อยเขาให้ความเคารพยำเกรงคุณ ไม่ได้เคารพยำเกรงจากอำนาจและอะไรนะ แต่ให้ความเคารพยำเกรงเนื่องจากออร่าของความเป็นอาจารย์ว่าไปที่ไหนเขาเห็นปุ๊บเขาจะให้ความเคารพทันที แล้วก็ผู้ใหญ่ส่งเสริมผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับผมมันจะเปลี่ยนลักษณะนิสัยคุณไป แล้วส่วนตัวเลขต้องห้ามสำหรับคนเกิดปีฉลู ก็ท้ายเบอร์เหมือนกัน 5775 พวกนี้ก็คือ ไม่มีธรรมะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือไปที่ไหนมาไหนเนี่ยผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนต้องเหนื่อยต้องลุยทำอะไรด้วยตัวคนเดียวมันก็เลยส่งเสริมคือจากสิ่งที่แย่ของชาวราศีชาวของนักษัตริย์หรือปีฉลูเนี่ย คือมันไปเสริมสิ่งที่แย่ถามว่าสิ่งที่แย่ตรงไหนก็ผมได้บอกไปแล้วว่าราศี นักษัตริย์ปีฉลูมันแย่ตรงไหนผมได้บอกไปแล้วนะครับผมมันก็ยิ่งไปกดพลังให้มันแย่ลงหนักกว่าเดิมก็คือความที่ อย่าลืมว่าเลข7เป็นเลขของดาวรุนแรงดาวที่แบบว่าทำให้ทำอะไรแล้วจะดูเหมือนกับว่า สกปรกเฉยชาทำอะไรก็แบบ โถโถ สุนัขไม่รับประทาน อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยมันบวกกับเลข5ซึ่งเป็นเลขของดาวธรรมะดาวความอ่อนโยนดาวความที่แบบว่ารักษาคุณธรรมเพราะฉะนั้นใครใช้ตัวเลข57 75เนี่ยมันจะทำให้บางคนเนี่ยมันจะแบบคล้ายๆเหมือนกับว่า มันจะรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยรุนแรงหรือบางทีก็อาจจะ บางทีนะเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบว่าบางทีมันพูดจาแบบไม่ดีอ่ะและอย่างหนึ่งคือข้อที่แบบไม่ต้องพูดออกมาเลยคือทำให้มีปัญหากับผู้ใหญ่มีปัญหากับคนอื่นได้ง่าย เพราะฉะนั้นถามว่ามันจะไม่มีเสน่ห์หรืออย่างนี้ก็แล้วกันทำให้เสน่ห์ของราศี เสน่ห์ราศีของคุณเนี่ยใน คนเกิด นักษัตริย์ ฉลูหมดไปผมชอบใช้คำว่าราศีกับนักษัตริย์เนี่ยปนกันเพราะผมชอบทำนายราศีมากกว่านะครับผมก็จบไปแล้วสำหรับคนเกิดราศีคน เลขโทรศัพท์ต้องห้ามกับเลขโทรศัพท์มงคลของคนเกิด นักษัตริย์ฉลูอันนี้ชอบพูดผิดนะครับผมเพราะว่าเป็นคลิปแรกๆที่ผมทำเกี่ยวกับนักษัตริย์เลยแล้วก็เกี่ยวกับเบอร์โทรด้วยคือไม่มีที่ไหนทำลักษณะนี้มาก่อนแน่นอนนะครับผมเป็นคลิปแรกๆคลิปเดียวในอาจจะในท้องตลาดด้วยซ้ำนะครับผมก็อันนี้ก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่ต้องการดูลายมืออันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามีเจ้าแรกจริงเปล่าแต่ผมคิดมาแล้วทำก่อนเลยนะครับผมก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีผมใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาที่ไลน์ดี tharush256 หรือจะเป็น Line OA Line Official Account ก็ได้ วิธีการดูก็สอบถามรายละเอียดสอบถามครูเข้ามาเดี๋ยวผมส่งมาเองแหละก็คือดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมดูผ่านทางโทรไลน์ไลน์ tharush256 นะครับผมหรือ Line OA Line Official Account Line OA ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง2ช่องทางช่องทางไหนผมไม่ตอบไปก็มาอีกช่องทางหนึ่ง นะครับผมก็ดูผ่านทางโทรไลน์ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่จริงจังเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปก็คือชีตดูกับผมแล้วคุณต้องพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยยังไงก็ต้องมีการพัฒนาอย่างแน่นอนนะครับผม ว่าเรื่องธุรกิจการงานการเงินอะไรต่างๆแล้วส่วนใครที่ ปกติเนี่ย Line OA เนี่ยผมจะส่งข่าวสารวัตถุมงคลส่งข่าวสารการพัฒนาตัวเองหรือข่าวดีๆไปมากมายก็จะส่งมาเรื่อยๆก็ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่ต้องการดูทาง Line OA ก็ประมาณนี้ก็ติดตามเป็นเพื่อนติดตาม อ่ะประมาณนี้ติดตามนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนด้วยแล้วส่วนมีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงาน นะครับผม แบบ VIP ลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขเบอร์ศัพท์หรือว่าตัวเลขบัตรประชาชนตัวเลขอะไรต่างๆตัวเลขทะเบียนรถก็มาให้ผมดูได้ชุดใหญ่เต็มที่ปรึกษากันยาวๆไปเลย แบบ VIP ที่สำนักงานส่วน มีวิธีหนึ่งคือที่ สำนักงานเหมือนกันลายมือพี่ซีจำกัดที่1 ชั่วโมงครึ่งก็ที่สำนักงานเหมือนกัน ส่วน ประมาณนี้ครับผมใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กด ถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่กดติดตามกด subscribe เพื่อญาติพี่น้องคุณพ่อแม่ของคุณคนที่คุณรักไม่พลาดสิ่งดีๆก็กดแชร์ไปเยอะๆวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ